สวัสดีค่ะ จากยายสนชีวิตในฟินแลนด์หรือว่ายายสนไทยฟินแลนด์นั่นเองค่ะ วันนี้ยายสนก็จะนำภาพมาให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมนะคะ หลังจากฤดูหนาวผ่านไปฤดูใบไม้ผลิก็เข้ามาเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นรถเทศบาลของเขาเนาะค่ะเนาะทางเทศบาลทางจังหวัดของเขาก็ทางอำเภอของเขาก็จะทำให้ รถที่ว่ามาเก็บกวาดเก็บหินเก็บทรายที่ว่าเขาเอามาโรยไว้อีตอนหน้าหนาวนะคะตอนหน้าหนาวหิมะมันจะตกเนาะค่ะแล้วทีนี้พอหิมะตกพอติดลบแล้วถนนมันลื่นมันเป็นน้ำแข็งเนาะค่ะเนาะรถก็จะวิ่งยากแล้วอีกอย่างหนึ่งทุกคนก็จะเดินยากเขาก็เลยเอากวาดเอาหินเอาอะไรมาโรยเอาไว้เนาะค่ะเนาะแต่ทีนี้พอหลังจากหิมะละลายค่ะพี่น้องจ๋าหลังจากหิมะละลายเทศบาลของเขาก็จะมาเก็บเอาหินเอากวาดเอาทรายออกเนาะค่ะพี่น้องค่ะเขาก็มาจัดทำความสะอาดเนาะค่ะเห็นไหมคะรถของเขาทันสมัยมากในรถคันเดียวกันมีแปรงปัดมีแปรงปัดฝุ่นอะไรฝุ่นจากถนนเนาะค่ะเนาะท้ายรถของเขาก็จะมีถังน้ำอยู่ด้วยก่อนที่เขาจะปัดออกเนาะค่ะเนาะเขาจะปัดออกเขาก็จะไม่ให้มีฝุ่นมากเขาจะ พ่นน้ำลงไปก่อนนะคะตามที่เห็นเนาะค่ะเนาะเขาจะพ่นน้ำลงไปก่อนแล้วเสร็จแล้วเขาจะปัดปัดปัดออกมารวมรวมกองกองเอาไว้ริมริมถนนข้างถนนค่ะเห็นไหมคะเขากวาดเอามาไว้ตรงริมถนนข้างถนนนะคะเนาะ ที่นี่เครื่องมือของเขาจะทันสมัยมากเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะเขาก็เห็นไหมคะเขามากวาดเอาไว้รวมเอาไว้ข้างๆถนนแล้วก็จะมีรถอีกคันหนึ่งเป็นแปรงแปรงหมุนหมุนรวมรวมให้เป็นกองกองเนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นรวมเป็นกองเนาะค่ะเนาะแล้วทีนี้ถ้าว่าเศษเล็กๆน้อยๆนะคะเนาะเอาตอนนี้ก็เหลือเศษหินเศษ หินดินกวาดอะไรเนี่ยเนาะค่ะเนาะเล็กๆน้อยๆเขาอีกคันหนึ่งที่เห็นโผล่มานั้นจะเป็นแปรงหมุนเนาะค่ะแปรงหมุนกลมๆเขาก็จะปัดออกไปไว้ ไปไว้ไอ้ไอ้ที่ริมถนนชายถนนเนาะค่ะเนาะเขาจะกวาดไปไว้ตรงนั้นเนาะค่ะเนาะเพราะว่าสองสามวันที่แล้วเนาะค่ะเนาะจะมีพนักงานของเขาแล้วก็จะมีรถอันนั้นเขาจะ เขาจะมาเอามาเก็บมากวาดเอาที่ว่าหินก้อนใหญ่ๆออกไปแล้วเนาะค่ะเนาะลูกกวาดลูกลังที่ว่าก้อนใหญ่ๆออกไปแล้วอันนี้เขาก็มาเก็บตกทำความสะอาด ซ้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะยายสนก็เลยนำเสนอมาให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมเนาะค่ะเนาะว่าบ้านเมืองเขาอยู่กันยังไงเนาะค่ะเนาะเห็นไหมคะเขาก็มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรของเขาที่ทันสมัยมากเนาะค่ะพี่น้องค่ะทำไมถึงเอากวาดเอาหินเอาทรายเอาอะไรมาโรยมาลงเนาะค่ะเนาะช่วงหน้าหนาว ช่วงหน้าหนาวหิมะตกลงมาแล้วทีนี้ถ้าว่า อุณหภูมิบวกไปนิดนึงหรือว่าอะไรอย่างกันนี้เนาะค่ะเนาะหิมะก็จะเป็นน้ำพอหิมะเป็นน้ำเสร็จแล้วติดลบอีตอนนั้นนะคะเป็นน้ำแข็งพอเป็นน้ำแข็งเราก็ไม่สามารถที่จะเดินได้ทางเทศบาลเขาก็จะมาโรยหินโรยกวาดให้เราได้เดินไปได้เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะอีตอนนี้หลังจากหิมะละลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะเขาก็จะมาจัดเก็บของเขาอย่างนี้ทุกปีค่ะพี่น้องค่ะยายสนก็จึงนำมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับดูรับชมนำภาพมาให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมค่ะพี่น้องค่ะ ทางพี่ๆน้องๆที่อยู่เขตยุโรปก็อาจจะได้ดูได้ชมก็อาจจะเห็นเนาะค่ะพี่น้องค่ะบางประเทศบางที่บางแห่งก็ยังจะไม่มีแบบนี้เนาะค่ะยายสนก็เลยนำมาเสนอให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมไปด้วยกันเนาะเนาะนะคะพี่น้องค่ะยังไงก็ฝากยายสนชีวิตในฟินแลนด์เป็นชื่อเก่าของยายสนนะคะตอนนี้ยายสนก็ได้มาเปลี่ยนชื่อเป็นยายสนไทยฟินแลนด์ก็ยายสนคนเดิมค่ะยายสนคนเดิมไม่เป็นใครค่ะก็ยายสนอยู่วันยังค่ำค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะยายสนก็พยายามจะนำคลิปใหม่ๆมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับดูรับชมนะคะตอนนี้ก็เป็นฤดูใบไม้ผลิเนาะค่ะฤดูใบไม้ผลิตอนนี้แต่ก็ใบไม้ยังไม่เขียวค่ะก็ยังหนาวยังติดลบอยู่นะคะตอนกลางคืนนะคะก็ยังติดลบอยู่นะคะเนาะเดี๋ยวใบไม้เขียวสวยงามขึ้นมานี่เดี๋ยวจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวยายสนก็จะนำภาพสวยๆงามๆมาให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมอีกครั้งเนาะค่ะเนาะค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
ค่ะ
อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหน้าค่ะเจอกันใหม่ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ